พ่อกับลูกชายสองคนขึ้นเขาไปหาอาหาร เพื่อนบ้านเจ้าเล่ห์เยาะเย้ยพวกเขา ถึงขั้นขู่ว่าถ้าพวกเขาจับสัตว์ได้จะยอมกินอึลูกสาวอยากกินลูกพลับ พ่อบอกว่ายังไม่ใช่ฤดูกาล แต่จู่ๆลูกพลับก็ร่วงลงมาจากต้นเหมือนฝนตก จากนั้นลูกสาวอยากกินเนื้อ กระต่ายป่าหลายตัวพุ่งชนต้นไม้ตายเอง พ่อถึงกับตกตะลึง ต่อมาพวกเขาไปตกปลา เด็กหญิงขยับตัวเบาๆแล้วปลาก็กระโดดเข้าตะกร้าเอง ไม่นานตะกร้าก็เต็ม พอกลับถึงบ้าน เพื่อนบ้านเห็นแล้วกล่าวหาว่าพวกเขาล่าสัตว์ผิดกฎหมาย เธอยังขู่ว่าถ้าไม่แบ่งปลาให้ครึ่งหนึ่งจะเอาเรื่องไปนินทา พ่อโกรธมากด่ากลับไป แต่เพื่อนบ้านกลับตะโกนโวยวาย หัวหน้าหมู่บ้านมาถึง มีบางคนเป็นพยานว่าพวกเขาตกปลาได้ด้วยตัวเอง เพื่อนบ้านเลยเปลี่ยนคำพูด บอกว่ามาแลกเนื้อเพราะครอบครัวเธอไม่ได้กินเนื้อมานานแล้ว เด็กหญิงบอกว่าครอบครัวเธอมีเนื้อชัดๆ เพื่อนบ้านรีบปฏิเสธ ทันใดนั้นเด็กหญิงใช้พลังวิเศษทำให้เพื่อนบ้านสะดุดล้ม ทุกคนจึงพบว่าสามีของเธอแอบขโมยเนื้อและข้าวของที่จัดไว้ให้ผู้สูงอายุและหญิงตั้งครรภ์ หัวหน้าหมู่บ้านตัดสินใจจะพาเขาไปโรงพัก แต่เพื่อนบ้านก็ร้องขอความเมตตา พ่อเสนอขายเนื้อให้เธอในราคาสูง เพื่อนบ้านไม่มีทางเลือกจึงต้องซื้อแล้วกลับไปอย่างขายหน้า